สวัสดีครับทุกคน วันนี้เลยฮะพาทุกคนเข้ามาในเมืองของ Zurich นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เป็นจุดชมวิวเรียกว่าลินเดอร์ฮอฟ นะฮะใครที่ผ่านมาที่เมือง Zurich ก็คือจะต้องมาแวะ ชมวิวนะจุดตรงนี้นะครับ ด้านหลังเราก็จะเป็น อี ที เอช ครับเป็นมหาวิทยาลัย Zurich แล้วก็เป็นเมืองเป็น part ของเมือง เก่านะฮะโอทาวนั่นเอง วันนี้อากาศเย็นนะฮะหนาวเลยล่ะหกองศา และตรงข้างหน้าเราที่เห็นนี้ก็เป็น โบสถ์นะฮะที่เขาเรียกว่า Grossmünster นะครับ คือจุดนี้เป็นจุดที่ใครแวะมา Zurich ก็คือ ก็จะ ต้องมาถ่ายรูปนะ จะมีการถ่าย พรีเวดดิ้ง อะไรก็ตาม อ่า แม่น้ำลิมัทนะฮะ วันนี้อากาศถือว่ายังไม่ค่อยดี อากาศไม่ดีเลยแหละนะ เดี๋ยววันไหนที่อากาศดีแล้วก็ท้องฟ้าเปิดเดี๋ยวจะพาทุกท่านมา จุดนี้อีกครั้งหนึ่งละกัน วันนี้แบบหอมปากหอมคอนะ เพราะว่ามันหนาวมาก <laughs> วันนี้มาคนเดียวแล้ว ใส่ชุดอีกละ ไม่ได้ไม่คิดว่ามันไม่คิดว่าช่วงนี้มันจะหนาวขนาดนี้ โอเค เดี๋ยววันหลังพามาอีกครับ บ๊ายบาย